นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงพลอยรอยแค้น ตอนที่เจ็ด การมาของโจนาธานในรอบนี้ เขาไม่ได้อยู่นานนัก เขาแค่มาทำงาน และมาเพิ่มงานให้บุญช่วยเท่านั้นเอง เพราะเขาอยากสร้างสระว่ายน้ำในบ้าน คนชอบออกกำลังกายอยู่เป็นนิจ นอกจากการทำงานและเรียน และยังให้วินคอยรับส่งพลอยนภัสได้เรียนในสาขาต่างๆ เพราะแค่การเดินทางในกรุงเทพก็กินเวลามากมาย ถ้ามัวแต่ให้พลอยนภัสไปเรียนเองโดยการนั่งรถโดยสารประจำทางจะยิ่งเสียเวลา พลอยนภัสจึงได้เรียนในสาขาต่างๆ ลามไปถึงศิลปะการป้องกันตัวหลายๆแขนง ไม่เว้นแม้แต่ของอันตรายอย่างเช่นการยิงปืน เรื่องหลังนี้ถูกปิดเป็นความลับระหว่างให้รู้กันระหว่างวินโจนาธานและพลอยนภัส แต่เธอก็ยังมีเวลามาช่วยยายมัดข้าวต้มขายอยู่เสมอ ยายสาครชอบทำขนมขาย ตอนนี้ขนมของแกมีชื่อเสียงมากขึ้น ถึงขนาดมีคนมาทิ้งออเดอร์เอาไว้ที่ร้านขายข้าวแกง ที่พลอยนภัสเอาไปฝากขายตรงปากทางเข้า หากอยากให้แกทำขนมอื่นด้วยเช่น ตะโก้เผือก ตะโก้แห้ว ข้าวเหนียวเผือก แล้วแกก็ขายในราคาไม่แพง ลูกค้าก็เลยเยอะ ยายสาครนั่งมองต้นมะนาวที่แกขอให้โจนาธานขุดเอามาจากที่บ้านของแกเพราะต้นมะนาวต้นนี้ตาเป็นคนปลูกก่อนตาย แกก็หมั่นพรวนดินใส่ปุ๋ยได้กินอยู่ตลอดทั้งปี ต่อมาอีกสองปียายสาครก็เริ่มเดินไม่ไหว บุญช่วยอาสาขับรถพายายสาครไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างละเอียด จึงรู้ว่าแกเป็นความดันโลหิตสูง หน้ามืดเวียนหัวอยู่บ่อยๆ ประกอบกับมีโรคหัวใจอ่อนๆ จันทราจึงขอให้แกหยุดทำขนมเสียที อีกอย่างโจนาธานก็คอยส่งเสียให้อยู่แล้ว พลอยนภัสเองก็คอยดูแลยายอยู่เสมอ แม้ว่าในแต่ละวันเธอจะเสียเวลากับการเรียนไปมากมาย ต่อมายายสาครก็เสียชีวิตลงซึ่งตอนนั้นพลอยพลอยนภัสอายุสิบสี่ปี ขณะที่ยายสาครมีอายุถึงแปดสิบปี พลอยนภัสเข้าไปเรียกยายตอนตีห้าหลังจากที่เธอทำกับข้าวใส่บาตรเสร็จแล้ว และรอให้ยายออกมาอาบน้ำ แต่ยายกลับไม่ยอมออกมาจากห้องเสียที เธอจึงเข้าไปดูและพบว่าแกยังคงหลับอยู่ ยายจ๋า ยาย เรียกพลางเอามือแตะต้องตัวยายแต่แกก็ตัวแข็งไปแล้ว พลอยน้ำตาซึม เธอไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายแต่เดินช้าๆเข้าไปหาแม่ครัวที่บ้านใหญ่ และขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นเองโจนาธานที่รู้ข่าวจึงรีบกลับมา เพื่อเป็นประธานในการสวดอภิธรรมศพ พลอยนภัสพูดไม่ออกบอกไม่ถูก รู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง แค่ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วถึงเพียงนี้ สวดศพสามคืนก็เผา มีแต่คนในบ้านสมิธที่เป็นแขกและเจ้าภาพ เพราะยายแกก็ไม่ได้มีญาติที่ไหน พลอยนภัสเองก็เป็นหลานนอกไส้ เพียงคนเดียว โจนาธานเห็นเธอนั่งอย่างหมดแรงอยู่ข้างๆต้นไม้ จึงเดินเข้ามานั่งข้างๆ เขาไม่เคยเห็นพลอยนภัสร้องไห้งอแงเลยสักครั้ง เขาวางมือลงบนมือของเธอที่กำลังกำอยู่โดยไม่รู้ตัว ทำให้สาวน้อยเพิ่งรู้สึกตัวว่าเขาเข้ามานั่งอยู่ข้างๆเธอแล้ว เธอเงยหน้ายิ้มให้เขา คนตาสวยยิ้มตอบก่อนจะใช้ไหล่ของเขากระแทกไหล่เธอเบาๆจนเธอเซ จึง จึงขมวดคิ้วให้เขานิดๆ แต่พอเขาเอนไหล่มาหา เธอก็รู้ได้ทันที เธอเอียงศีรษะไปซบกับไหล่ของเขา อิจฉายายจังเลยนะคะ ป่านนี้คงได้เจอกับตาแล้ว เธอบ่นให้เขาฟัง เคยตายหรือไง ถึงได้รู้ว่าเขาจะได้พบกัน เธอทำปากยื่น ยายเคยบอกต่างหากล่ะคะ ยายบอกว่าตามมารอยายอยู่ทุกวัน เธอสบตาสีสวยของเขา พอหนูถามยายว่าไหนล่ะคะ ทำไมหนูไม่เคยเห็นตาเลย ยายก็ชี้ตรงนี้ค่ะ เธอชี้ให้เขาดูที่หัวกับหัวใจ ก่อนที่เขาจะมองตาม พลอยนภัสยิ้มให้เขา หนูเชื่อว่ายายจะต้องได้พบกับตาแน่ๆค่ะ โจนาธานเข้าใจเพราะไม่รู้ว่าจะได้พบหรือไม่ แต่เพราะเชื่ออย่างนั้นก็เลยคิดอย่างนั้นสินะ แต่สำหรับเขาน่ะขอเชื่อในการกระทำมากกว่า เขาวางมือลงบนศีรษะของเธอ นึกชื่นชมคนใจแข็ง ป่านนี้แล้วเขาก็ยังไม่เคยเห็นพลอยนภัสร้องไห้ฟูมฟายมาก่อน ไม่รู้ว่าเธอแข็งแกร่งหรือเพราะอะไรเธอถึงได้ใจแข็งนัก เขายืนมองควันสีดำที่ลอยอยู่บนฟ้า ยายสาครไปตามทางของแกแล้ว ยังคงเหลือแค่หลานนอกไส้ที่แกยังคงห่วง แต่โจนาธานได้พบกับยายสาครเมื่อสองปีก่อน แกฝากฝังพลอยนภัสกับเขาเอาไว้แล้ว และรู้ว่าเขาจะปกป้องคุ้มครองพลอยของแกอย่างดี ตามที่เขาได้เคยให้สัญญา และถึงแม้จะไม่สั่งอะไรไว้ เขาก็พร้อมจะทำตามที่ได้ตั้งใจว่าจะดูแลพลอยนภัสเป็นอย่างดี ก็ในเมื่อเขาปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้แล้ว เขาก็จะทำให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มือใหญ่ยังคงจับมือเล็กๆคู่นั้นไว้ พลอยนภัสเงยหน้ามองกลุ่มควันสีดำก่อนจะหันมามองเขา ซึ่งกำลังก้ม ก้มลงมามองเธอเช่นกัน คุณจรคะ เขายักคิ้วให้เธอ มันดูน่ามองมาก คุณจะพายายกลับบ้านได้ไหมคะ เขาพยักหน้าเป็นการตอบรับเมื่อเธอขอ เพราะฉะนั้นเขาจึงพาพลอยนภัสกลับไปที่ดินเก่าที่ยายสาครอยู่ ได้โรยเถ้ากระดูกเอาไว้ของแกที่นี่ส่วนหนึ่ง ที่ที่แกเคยใช้ชีวิตอยู่กับตาคู่ชีวิตที่เคยอยู่ด้วยกันมากกว่า หกสิบ ปี ตอนนี้ที่ตรงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลสมิธ เพราะเขาเป็นคนซื้อที่ตรงนี้กับยายสาครเอาไว้ ส่วนเงิน ส่วนเงินค่าที่ได้ตกเป็นมรดกของพลอยนภัสแต่เธอขอฝากเอาไว้ที่เขาอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้แต่แรก โจนาธานทำอย่างที่เธอตั้งใจทุกอย่างก่อนจะกลับไปทำงานของเขา และปล่อยให้พลอยนภัสได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นได้ตามใจชอบ แม้ว่าเจ้าตัวจะชอบเรียนชอบกิจกรรมประจำวันมากกว่าก็ตาม จันทราขอให้รื้อบ้านหลังเล็กออกเพราะมันเล็กเกินไปสำหรับเด็กสาว และชวนพลอยนภัสขึ้นมาอยู่ที่ตึกใหญ่ด้วยกัน เจนนิเฟอร์ ไปไปมามาระหว่างอเมริกาและประเทศไทย และบางครั้งพลอยนภัสก็เดินทางไปอเมริกาบ้างเหมือนกัน เพราะโจนาธานไม่มีเวลากลับมาที่ประเทศไทยมากนัก นับว่าเป็นการเดินทางไกล ไกลที่สุดของเธอก็ว่าได้ โจนาธานตอนอยู่อเมริกาไม่เหมือนตอนที่อยู่เมืองไทยเลย เขาอยู่เพนท์เฮาส์ของเขาไม่ได้อยู่กับมิสเตอร์สมิธ ส่วนแม่ของโจนาธานก็มีดวงตาที่สวยงามเหมือนดวงตาของเขาไม่มีผิด แต่ครั้งนี้ของเธอกลับได้พบกับชีวิตในส่วนที่เธอไม่เคยพบ เมื่อเธอได้พบกับสาวๆของเขาด้วย พลอยนภัสได้แต่อึ้ง เมื่อเห็นสาวงามที่กอดเขา โจนาธาน ผู้ปกครองของเธอ และเธอก็ตกใจมากเพราะเห็นทั้งคู่จูบกันต่อหน้าต่อตาจนเธอต้องเบือนหน้าหนี จบแล้วนะคะ เพลิงพลอยรอยแค้นตอนที่เจ็ดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แม้เรื่องนี้จะไม่ปังเหมือนเรื่องที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าตาก็ยังหวังว่าเพื่อนๆที่เคยติดตามผลงานของตาจะกลับมาฟังเหมือนเดิมเนาะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ